นั่งไปนั่งมาก็อยากกินบักม่วง ได้มาแต่หลายมื้อแล้ว จักว่าเป็นบักม่วงอิหยัง อยากซิมเบิ่งนะ เอาคือปอกยากแท้ คือแอปเปิลนี่ล่ะ มีดมันบ่เข้ารึจั่งใดนี่ โอ้ย มีดสองคมเบิ่งแหน่ หลุยปุดหลุยปุด โอ้ย มันมื่น มันลื่นคักเลยนี่ โอ้ย ปาดบ่ได้ดอก เบิ่งแหน่ ปาด ปาดยากแท้ ลื่นคักแท้ โอ้ย ปอกยากโพด มันสิสุกกว่าตินี่ อยากกินกับแจ่ว เฮ็ดแจ่วไว้แล้ว ปาดยากโพด ฝานเปลือกยากโพด โอ้ย ลูกบักอย่างใหญ่ เบิ่งในมันคือสิ ปาดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ กำลังเคยเห็นบักม่วงอันนี้ ข้างห้องเพิ่นเอามาฝาก เอามาฝาก เอาบักม่วงอันน้ำดอกไม้ไปให้เพิ่น เพิ่นเลยเอาบักม่วงอันนี้มาให้ เพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นปลูก เพิ่นว่า โอ้ย ปาดยากเนาะ โอ้ย กูสิได้กิน มันก็กลิ่นหอมอยู่ตัวนี้ มันสิสุกล่ะ กินมันทั้งเปลือกนี่ล่ะ เปลือกมันหยาบแฮง เฮ็ดแจ่ว คนแจ่วกับใส่กะปิ <laughs> มันจะสุกแล้ว อร่อยดี มันบ่เปรี้ยว มันหวานแล้ว มันจะสุกแล้ว เปลือกมันปอกยาก เปลือกมันหนา เปลือกมันหนาแฮงแล้วไง กินเปลือกมันก็แข็ง คิดอยากกินม่วงกลางค่ำ หลุดมือไปแล้ว น้ำปลาหวานก็บ่แซ่บส่ำแจ่ว บักพริกป่น ใส่กะปิ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล เปลือกมันหนา มันใช้มีดเลยบ่เข้า มีดสองคมเลยปุดเลยปุด เปลือกหนาครับ มันก็เปรี้ยวอยู่นะ กินไปกินมาก็รู้สึกเปรี้ยว คิดอยากกินส้ม ตอนค่ำ เปลือกหนาแฮง หน่วยบักใหญ่ก็ ถ้าสุกมันก็สิหวานอยู่หรอก เปลือกหนาคัก ลูกบักใหญ่ เบิ่งในมันสิหน่วยใหญ่ ในมันสิใหญ่บ่ แซ่บ อยากกินส้มยามค่ำเนาะ น้ำปลาหวานก็บ่ส่ำแจ่วน้ำปลาข้อยแซ่บกว่า กินไปกินมาส้มจ้ะบัดเนี่ย หย่ำเปลือกมันบ่ขาด หยาบ มันทั้งหยาบ มันทั้งหยาบแล้วก็มันทั้งหนาบ่ล่ะเปลือกอะ เอาออก มีดฝานก็บ่ออก เอาเจ้า ฮีดเอา ฮีดเอา <laughs> เอาแข้วฮีดเอา แซ่บหลาย เอาแข้วฮีดเอา เปลือกมันหนา เรียนเสร็จแล้วเหรอลูก ง่ายส่ำกันเลย ใส่ข้าวคั่วฮะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะ แซ่บ นี่บักใหญ่คัก ใหญ่แน่ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง มันกินแซ่บ หวาน ตาหวาน มันกินให้หวาน ตาหวาน ส้มคักส้มแน่ พอละ มาเด้อ ชิ้นนี้ก็พอแล้ว บ่ไหวแล้วกินบ่เบิดหรอกนี่ไง ก็กินมื้อหลัง แล้ว